สวัสดีครับ ต้องเจริญ Channel นะครับ วันนี้ถ่ายรถ320พ่อมีคันหนึ่งให้ดูครับ คันนี้เป็นปี50นะครับ12 ล้อ กระบะเล็กธรรมดา เมื่อก่อนเป็นคอกเกษตรสูงครับช่างชวนเขาตัดมา ตัดให้แล้วทำหน้าแก็บให้เป็นแบบนี้ คันนี้เติมคันหน้านะครับ ว่างๆไม่มีอะไร ทำฝนตกๆล้างหน่อย
เอาละเอาละ
<laughs>
ยูทูบอีกแล้ว
หืม
ถ่ายยูทูบอีกแล้ว
ก็แปลงระบบหมดแล้วนะครับ เอ้ยคันนี้ปั๊มยังเดิมอยู่ แต่เปลี่ยนโบตัดระบบไปแล้ว เฟืองท้ายเป็น739นี่ไปยุบ <laughs> ไปติดมา ยุบแล้วมัน อันนี้ยุบแล้วมันดันขึ้นไปใช่ป่ะ บางโกนอะ
อืม
ยุบแล้วมันดันขึ้นรอมันดันนะ กระบะ รอคิวทั้งชวนเขาอยู่ จะเปลี่ยนพื้นมัน ทะลุ พื้นทะลุไล่ที่เลย เดี๋ยวคัสซีจะไปซะก่อน
เบิ้มบอร์ด
<laughs> ไม่ค่อยมีแรงอะปั๊มมันยังเดิมอยู่ไง เปลี่ยนแต่โบ ภาพภายในก็พอได้เต้ารักษาดี ขยันเช็ดอยู่เนี่ย ปั๊มยังเดิมอยู่ไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ตัดตูด เละเทะหมดฝนตก อุ้ย เละ ยางก็เริ่ม บางแล้วจะไปอีกแล้ว ดูทางซ้ายนะ นี่ตีเบาะนอนมา
ไม่ได้เช็ดฝุ่นเลย
ฮะ
ไม่ได้เช็ดฝุ่นเลย
เออ มีพเยอะพเยอะนี้หน่อย <coughs> โอ้ฝุ่นเยอะ
วิ่งดินเมื่อวาน
พกล้มพก ทั้งดับเพลิงไว้ฉุกเฉิน ใช้ได้ปะไม่รู้เอาจริง <laughs> ถึงเวลา ซื้อไว้นานแล้ว อันนี้ไส้เหนือได้17 ตัน ประมาณ600-700 โลอะ พอรถเบามันหนัก12 ตัน 300-400 โล ไปลากก็ลูก3 มิตร2 คาน ได้เหนือข้อง31 ตันก็กว่านะครับ ก็โอเคครับผมฝากไว้ ทำยี ครับผมสวัสดีครับ